ครับสวัสดีครับสวัสดีมื้อนี้อยู่ที่ บ้านพี่เบิร์ดครับมื้อนี้มาเบิ่ง ฟาร์มหมูนะครับมาเบิ่งฟาร์มหมู มาสองสามรอบแล้วครับแต่ว่า มื้อนี้พิเศษเนี่ย <laughs> มายำคำเมารถ นะครับเมารถ นี่ ตอนนี้หมูหน่อยร้ายครับหมูหน่อยข้างหลังผมนี่ เพียบเลยข้างหลัง อ่าเต็มเลยครับหมูหน่อย นี่ตัวนี้มันเดือนหนึ่งสองเดือนนะครับตัวนี้เดือนหนึ่งสองเดือนนะฮะ นี่ ข้างๆ
ในกว่านี้พอพอหันแล้วมันมันหนา
อืมตัวนี้รุ่นใดหันราคาประมาณเท่าไหร่รุ่นหัน
พันหนึ่งเบิดกับหมูขึ้นพันขึ้น
ประมาณพันหนึ่งพันขึ้นไปเลยเห็นบ่
แมน
อืม นี่มารอบนี้พาไปเบิ่งสวนเกษตรเนี่ย
อยู่ไส
นี่แหละของเฮานี่แหละมีต้นหยังในนี่
ได้ได้ได้
ไปเบิ่งบักไฟออกหยังนี่
มีเบิดครับมีเบิด
แม่นบ่ไปเอาไปเบิ่งกัน
มาเบิด
ไปโอ้ ในพื้นที่สนิทมันสุดยอดเลยพวกกิม
มันดินเบิดนี่สี่ไร่บักพร้าวน้ำหอม
พื้นที่ดินหมองนี้สี่ไร่บ่
เดี๋ยว แมนครับเดี๋ยวเอาบักพร้าวน้ำหอมไปปลูกนี่บักนาวนี่เห็นบ่
อืม
ต้นกล้วยนี่ บักเขือไอ้ต้นนี่บักเขือ แล้วก็ อ่าดาราชมพู่ชมพู่หมดแล้วเก็บไปหมูกินหมดแล้วบ่ได้ฉีดยาบักม่วง
อืม
บักม่วงก็สิประมาณห้าหกเจ็ดสายพันธุ์ต้นนี้บ่ค่อยออกหน่วยนี่บักม่วงกินสมตัวนี้มะปรางออกไปแล้วเบิดไปแล้ว
เคยเคยนับบ่ว่าจักชนิดในพื้นที่สวนนี่
จักชนิดบ่ได้นับเลยครับ
เคยนับเลย
บ่ได้นับเลย
อืม
ปาล์มปลูกไว้อ้อยไฟ
<laughs>
ลูกในมันแห่งบักพร้าวนี่ครับบักพร้าวไฟ แต่หูซึกก็สีเริ่มสีเขียวเด้ปกติสิคันบักพร้าวไฟมันสีแดงกว่านี่แมน
สีแดง อืม
เห็นบ่นี่เว้ยตัวเลยนี่
สีแดงนี่ก็เป็นฟาร์มหมูเรารอบข้าง
อะ แมนครับบักพร้าวก็ประมาณหกเจ็ดสิบพันนี่กำลังปลูก
อืมสวนนี่เขาบ่ได้เลยเนาะ
ไผ่กินนอ
อืม
หญ้านี่เปียให้หมูกินเล่นให้งัวก็ได้ให้เขาบ่ตัดเอาเป็ดงัวแกมังกรไปกิน
อืม
มาปางเห็นบ่มีหอดมาปางมันสิมาปางมายมชิดอีกเด้
อืม
ตัวนี้มาปางจนมายมชิดนี่ยังไงมันสุก
ปลูกไว้หยังหญ้าบ่ได้เลี้ยงหมูไอ้บ่ได้เลี้ยงงัว
ตะกี้ว่าสิไว้เลี้ยงหมูกี่คันตัดมันคัน
อืม กินได้คือกัน
มาไปทางไหนไปทางไหนดีก็บ่ได้หกแน่เพราะว่าบ่ทันตัดหญ้าอยู่
อืม
นี่บักม่วงที่เป็นเขียวเสวย ฟ้าลั่นบักม่วงไงก็มีนี่ เห็นบ่หมูมักขึ้นนี่นี่เก็บไปหมูนี่
โอ้ยบักบัก บักหน่วยหน่วยเป็นโลตัวนี้เห็นบ่
แม่นครับแม่น
อืม
ปีนี้เพิ่นแจกเพิ่นเอาให้พี่น้อง
เขียวใหญ่เขียวใหญ่ขึ้น
ยังไงนี่
โอ้ย
เดี๋ยวเก็บบักม่วงเนา เอาไปโยนให้หมูเนี่ย ไอ้น้องหอมไอ้หยังนะ หงหงเก็บบักม่วงเน่าไปโยนให้หมูนี่แล้วครับ
โห โอ้ม่วงเขียวใหญ่
บ่ได้ห่อไปนี่ครับ
เจ็บดีๆเนี่ยนะติดปกปกเสือ หันขึ้นหันขึ้นหันขึ้น หันไม่ขึ้นเออเออเนี่ย โอ้เขียวใหญ่หน่วยคือดกเถอะว่ะจักปีนี่ไอ้อายุส่ำนี่
ห้าหกปีแล้วมั้ง
ห้าหกปี
แม่นครับนี่บักม่วงมันตกผมก็เก็บไปให้หมู
โอ้ดกดีเถอะว่ะ อือหือ นี่
เขียวสวยฟ้าลั่นแม่นเบิดเหรอครับนี่
นี่ลูกม่วงมันเนี่ยผมก็เก็บไปกินพอกินเฮา
เอาเลยครับเอาเลย เอาเลยเก็บเลย
<laughs> ก็บ่เก็บสุกอะไรเดียว อันนี้ยังนี่
อ่ะปางมาจุ่มชิดนี่ละ
ฟาง อืม
ล่องกองก็มีสองต้นบ่ทันใหญ่
มีกระท้อนอีกอยู่นี่
ต้นนี้กระท้อนครับ
อืมพันธุ์อิหยังนี่
ปุยฝ่ายมั้ง
อืม
แถวนี้ก็สิเป็น
กระท้อนมีม่วง
เห็ดเกิดเห็ดเกิดช่วงนี่แหละ
เฮ็ดเฮ็ดก็มีบ่
เห็ดปัวครับมี
โอ้
บ่ได้ใส่ไม่มันหลายพันไง
อืมมีดาบดอกไม้นำ
แล้วก็อันนี้สตอก็มี
สตอ เป้า แน่นอนเว้ยสตอเอ้าปลูกยากว่าสตอผู้ลางคนเขาปลูกยากแล้วปลูกในพื้นพื้นที่ขี้ดินทรายบ่ได้กินหน่วยแม่นบ่
ครับตัวนี้ก็ได้สามฝักก็ได้สามสี่ห้าฝักเลย
นี่ออกมาแล้วเนาะนี่เนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นไม้ที่ต้นเห็นบ่ ไม่
ประมาณจักปีเนาะสิได้กินหน่วยสตอ
นี่เจ็ดแปดปีละมั้งปกติก็สามสี่ปีครับอันนั้นก็
อืม
พยุงครับพยุง นั่นพยุง
มีอ่อนพะยุง
นี่บักม่วงปลานี่แต่บักม่วงปลามันได้กินนี่บักม่วงปลานี่ ทั้งนาผมก็มีสองต้น คันคันลักตัดบ่ต้องขอก็ได้คันตัดเรือจะมาขอ
อันนี้อิหยังนี่ อิหยังนี่พันธุ์อิหยังนี่กูม่วง
บ่หูเลย
คือหน่วยยาวกระดาษนี่
อันนี้บ่หูเลยปีนี้บ่ได้หอมเลยจังสิ
เขียวงูอยู่บ่บุกอิหยัง
ตั้งว่ากันครับผมกับบ่บ่จำ ก็สิมีสมโอพันกินมากินฟ้ากับประมาณยี่สิบต้นแถวในป่านี่ก็ แล้วพอแล้วพอแล้วก็แตกให้เขาไปหมดแล้ว
เอาให้มันหกจังซี่ผมว่านะมันได้กินกว่าพื้นที่สิไปเฮ็ดปรับให้มันงามๆนะ
แตกหลาย บ่บ่บ่ ไอ้ค่าปั๊มแพงกว่าค่าซื้อที่ดินอีก
<laughs>
เขาก็เพิ่นแล้วก็ปลูกไผ่อีกผมก็ว่านี่นี่จำได้ป่ะยาที่เจ้าให้มาเนี่ย
อ่าหญ้าหวานอิสราเอล
ยายาหวานปลูกร่องรับไว้สำหรับการเลี้ยงวัวบักมี่นี่ ปลูกไว้หมู
อืม
เอ็
โอ้ยโอ้ยหญ้าค่าไปเฮ็ดหยังข้าวนี่
นี่ ยาฆ่าก็สิเฮ็ดบ่
<laughs>
ไผ่บ่เป็น ลิ้นจีก็มีอยู่สามสี่ต้นครับ
เออ อันนี้ม่วงปลาเนาะ
บักม่วงปลาครับบักม่วงปลาต้นนี้บักม่วงปลานี่เห็นบ่
ม่วงปลา
งามได้นี่
ม่วงปลานี่ลักษณะมันสิแตกต่างจากม่วงบ้านเนาะ
ทน แม่นกับใบก็เรื่องเบิ่งใบก็ต่างกันเลย เห็นบ่
อ่าลำต้น
ลำต้นอันนี้ผมมาปลูกเองนะครับนี่ แต่นี่ของฝีมือผมปลูกนี่ต้น
อ่าปลาดูบ่ หรือหยัง
ไอ้พะยุง
พะยุง
ประมาณสองปีแหละ
สองปี
ปีนั้น
เฮาบ่แต่งจริงบ่เฮ้ยเฮาปล่อยจังซี่เลย
เห็นบอกมันบ่แต่งเก่งเดี๋ยวสิมันสิดันกันขึ้นเลย
อืม
พยุงนี่นี่นี่
อืมตัดขายเนาะ
ก็ก็ก็สิเป็นต้นสักเพิ่นปลูกไว้ประมาณสิบปีแล้วนั่นนี่สวน
ม่วงปลา อืม
นี่ต้นสักต้นเพกาหรือภาษา
ไม่ซัก
เพกาภาษาไทยภาษาอีสานหมากกินฟ้าหมากกินไม้เออแม่น
ลิ้นไหม้ อ่าบักลิ้นไหม้ภาษาลาวภาษาอีสาน
ตะกี้ผมปลูกไปร้อยต้นผมตายเพิ่นนี่จังว่าไผขอต้นเผาไปเลย
แต่แต่มีมีขึ้นแหน่บ่ไอ้
มี เฮ้
มะม่วงปลาได้กินยัง
ยังครับยังมันโดนแน่
ยังเนาะ อายุดนเนาะ
อายุโดนอายุโดนล่องกองก็มีนั่นบ่ทันได้กินหน่วยน่ะ
อืม
น้ำบ่มีหดมันนี่ ต้น
นี่แหละครับ
ต้นอันนี้ก็มีต้นประเภทไม้ดอกขันมาเดือนก่อนนั่นสิเห็นไอ้ดอกเป็นสีเหลืองมากุมภาก็สิเป็นดอกสีส้มคือต้นไอ้ทองกวาวมีเดี๋ยวให้ไปปลูก
อืม
พอแล้วพอไปเต็มเลยประมาณห้าสิบต้นเข้าไปละสามสี่ต้นละ
อืม
ต้นทองกวาว
มันชื่อต้นหยัง
นั่นก็ อะไรเอียงล่ะ
ทองกวาวมีทองกวาวเหลืองบ่
สมไม่สม
มีสมมีเหลืองสมมีเหลือง
มีเหลืองมีเหลืองแต่เหลืองพอท่านเห็นอยู่
เออมี ทองกวาวเหลืองทองกวาวสมเดี๋ยวถ้ามีผมจะเอามาฝาก
ครับ แต่ว่าท่องความสมอยู่อยู่หน้าบ้านเดี๋ยวไปไปปลูกบักพร้าวเดี๋ยวไปปลูกนี่ก็
อืม ม่วงปลา
บ่แม่นบ่แม่นต้นนี่
อ่า
น้อยนง
ทุเรียนเทศทุเรียนเทศเออ
เออทุเรียนเทศเออถูกต้องถูกต้อง
ทุเรียนเทศ